อันดับหนึ่งก็ที่จริงก็ทุกสาขาของศิลปากรนะครับทุกหลักสูตรรับประกันได้ว่ามีคุณภาพมีมาตรฐานนะครับเป็น ที่พึงพอใจของนายจ้างนะครับไม่เคยต่ำกว่าความพึงพอใจนี้ไม่เคยต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ความพึงพอใจของบัณฑิตที่มีต่อมหาลัยในส่วนของครูบาอาจารย์ก็สูงครับนะครับขึ้นมา แปดสิบ นะครับทุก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 ปีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รับประกันว่าบัณฑิตที่เราผิดไปทุกหลักสูตรนั้นมีคุณภาพนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ในส่วนของ ความต้องการหรือที่มันเห็นเด่นชัดนี่ก็อันดับแรกที่เห็นชัดก็คือ หลักสูตรของคณะมัณฑนศิลป์นะครับไม่ว่าจะเป็นนิเทศศิลป์ไม่ว่าจะเป็นออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบเครื่องแต่งกายหรือออกแบบเครื่องประดับนะครับหลักสูตรเหล่านี้ มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ และเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า คนที่เข้ามาเป็นหัวกะทิของประเทศเมื่อจบไปก็ยังคงยังมีความเก่งอะไรแบบต่อเนื่องแบบนั้นนะครับอันดับต่อมาน่าจะเป็น Hospitality and Hotel Management ของ วิทยาการจัดการที่ทำร่วมกับสถาบันวาแตลนะครับอันนี้ เป็นหลักสูตรที่เน้นเรื่องปฏิบัตินะครับเพราะนั้นก็ จบไปแล้วทำงานได้จริงนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการอะไรต่างๆอันนี้ก็อยู่ในเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงในการจบมาและมีงานทำนะครับหลักสูตรที่สามที่จะแนะนำก็คือเภสัชศาสตร์นี่ไม่ต้อง แนะนำมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปแล้วว่าประกอบวิชาสอบประกอบวิชาชีพนี้ได้อันดับอันดับหนึ่งของประเทศมาสามปีซ้อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจบไปก็มีงานทำแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะครับ หลักสูตรต่อไปก็คงเป็นของคณะ ไอ ซี ที ศิลปากรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งออกแบบแอนิเมชันนะครับแล้วก็คือการที่จะไปทำการ์ตูนอะไรต่างๆพวกนั้นหรือการทำเว็บไซต์ก็คือออกแบบเว็บและสื่อโต้ตอบนะครับอันนี้ไม่ใช่เว็บไซต์อย่างเดียวเดี๋ยวนี้มี programming อะไรต่างๆนานาการที่จะทำค้าขายทางอินเทอร์เน็ตอะไรออนไลน์ต่างๆพวกนี้นะครับหลักสูตรโดยเฉพาะออกแบบเว็บไซต์และสื่อโต้ตอบนี่มีเท่าไหร่ก็หมดเลยนะครับแล้วก็คนเรียนก็ต้องเรียนหนักเพราะว่าจะต้องเป็นทั้งดีไซเนอร์จะต้องเป็นทั้งโปรแกรมเมอร์นะครับเพราะเขาจะทำสองอย่างในเวลาเดียวกันเป็นคนสองคนในหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้นายจ้างชอบมากไม่ต้องจ้างสองคนจ้างแค่คนเดียวทำได้สองอย่างนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างจะ บัณฑิตที่จบไปแล้วค่อนข้างเด่นชัดมากว่ามีงานทำนะครับแล้วก็เป็นความพึงพอใจของนายจ้างอีกหลักสูตรนึง ก็คือนิเทศศาสตร์นะครับอันนี้นิเทศศาสตร์นี่ก็ อย่างที่ทราบกันดีเรียนห้าเอกนะครับแล้วเขาก็จะเรียน มากกว่าหนึ่งเอกเนี่ยสามารถทำงานได้หลากหลายนะครับอันนี้ก็มีงานทำตลอดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้มีทีวีดิจิตอลนะครับเพราะนั้นเป็นคนสร้างคอนเทนต์เป็นคนทำรายการนะครับได้สารพัดเลยอันนี้ก็เป็นที่ต้องการนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็โบราณคดีก็ ไม่ใช่เป็นโบราณอย่างที่พูดถึงนะครับบนนักโบราณคดีนี่ สามารถรู้เรื่องประวัติศาสตร์รู้เรื่องอะไรก็ไปทำเป็นคอนเทนต์อย่างหนังของภาพยนตร์ ย้อนยุค สุริโยไทยพระนเรศวรอะไรพวกนี้ต้องการคนที่ทำคอนเทนต์ที่เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์เป็น เป็นผู้จัด เกี่ยวกับทางด้านวัฒนธรรมในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับหรือในเรื่องของการที่เป็น curator ทางด้านพิพิธภัณฑ์หรือว่าในเรื่องของการเป็นในเรื่องของ ผู้รู้หรือผู้ทำธุรกิจเกี่ยวเรื่อง antique เรื่องของ ของเก่าที่มีค่าอะไรพวกนั้นนะครับก็ได้เยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นความภูมิใจของศิลปากรด้วยนะครับ